สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Moly tarot กันเนี่ยนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ คนที่ขโมยผลงานของคุณไปสิ่งที่เขาจะได้รับและสิ่งที่คุณจะได้รับเรามาดูเลยเนาะ คนที่ขโมยผลงานของคุณไปหรือคนที่ให้ร้ายคุณหรือคนที่ทำให้คุณออกจากงานรวมหมดเลยนะ แถวบนเนี่ยแม่หมอจะ ดูของเขาก่อนแล้วแถวล่างเขาดูของคุณเนาะ ดูเลยค่ะ ใบแรกของเขา สิ่งที่เขาจะได้รับ จากการที่เขาทำร้ายคุณจากการที่ขโมยผลงานของคุณไป หรือพูดถึงการขโมยคนรักก็ได้เหมือนกันนะ ดูสิว่าเขาจะได้รับอะไรใบแรกจ้ะ7โอ้โห สิ่งที่เขาจะได้รับเลยนะ เขาจะเจอแรงกดดันเขาจะเจอผู้คนหรือคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันกับเขากลั่นแกล้งเขา7ไม้เท้าขึ้นใบแรก เขาต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับสิ่งที่เขาทำอาจจะเป็นงานของเขาเกี่ยวกับงานเลยใบแรกขึ้นเนี่ย หน้าที่การงานหรือสังคมที่เขาอยู่อ่ะเขาจะต้องแข่งขันสูงเขาจะต้องทำเยอะเขาจะต้องทำมากกว่าคนอื่นๆไม่งั้นเขาจะไม่ได้ ไพ่เลข7อ่ะ เป็นเลขแบบแห่งการทำเยอะการต่อสู้ฝ่าฟันทำคนเดียวเงี้ย นั่นแหละสิ่งที่เขาจะเจอเลยจ้ะ แรงกดดันนะจ๊ะมีแรงกดดันสูงจ้ะใบแรกเพราะอะไรเพราะเขาไปขโมยของคุณมาผลงานพอคุณออกแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปเอาจากคนไหนแล้วไงต้องพยายามช่วยตัวเองไงประมาณนี้แม่หมอมองงี้นะใบที่2โอ้โห9สอด ถึงก็เอาไปฝันร้ายเลยจ้ะถึงก็เอาไป <laughs> นอนอยู่ก็สะดุ้งเลยจ้ะประมาณนี้เลยนะ บอกเลย9สอดขึ้นกันบอกเลยว่าเขาต้องทนทุกข์อ่ะ เจอแรงกดดันที่แบบไม่สามารถไปต่อได้ในบางคนหมายถึงเขานะเพราะมันเป็นพลังงานรวมแม่หมอบอกเลยว่าตัวเขานะต้องได้รับผลกรรมจากสิ่งที่เขาทำเดี๋ยวต้องมาดูของคุณ แม่หมอเชื่อว่าคนคนนี้เขาเคยขโมยผลงานของคุณไปเนี่ยหรือเขาเคยให้ร้ายคุณหรือเอาเงินของคุณไปหรือเอาคนรักของคุณไปคนคนนี้นะเขาไม่มีความสุขตอนเนี้ย เหมือนสิ่งที่เขาได้มามันไม่ได้ได้มาจากความสามารถของเขามันได้มาจากสิ่งที่เขาคิดไม่ดีสิ่งที่เขาแบบทำไม่ดีอ่ะมันไม่มีความสุขอ่ะมันเป็นเหมือน ไม่มีความสุขอยู่ในใจเขาด้วยอ่ะเหมือนแบบเศร้าอยู่ในใจเหมือนคิดอยู่ในใจเหมือนแบบ เหมือนเป็นตาบาปอ่ะเหมือนเป็นอะไรที่คอยหลอกหลอนเขาอ่ะ เหมือนผีคอยหลอกหลอนเขาอ่ะประมาณอย่างนั้นอ่ะ จากสิ่งที่เขาทำนี่แหละ ขโมยอะไรก็ตามจะเป็นเงินเป็นทองเป็นบ้านเป็นที่เป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวหมดเลยนะหรือเกี่ยวกับ เขาว่าร้ายคุณแล้วให้คุณออกจากงานนี้ก็เหมือนกันนะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้ต้องต่อสู้เยอะ ต้องทำเยอะตอนเนี้ย อุ้ยแต่เขาเป็นคนที่เก่งนะ ถามว่าเขาสู้ไหมเขาสู้นะไพ่ Strength ขึ้นมา หรือจะพูดง่ายๆไพ่ Strength แปลไปอีกอย่างก็ได้ว่า ตัวเขาอ่ะเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนที่ดูใหญ่ใหญ่ในหมู่สังคมของเขาอะในกลุ่มสังคมของเขาอะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่ดูมี power ดูมีพลังอะดูแบบเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ย แต่จริง ๆอะลึกๆของเขาเขาต้องต่อสู้นะ หรือการที่เขาทำเป็นเหมือนเป็นคนที่ดูเก่งดูกล้าดูเก่งเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่เขาทำให้คนอื่น มายกย่องเขาเฉยๆอะแต่ตัวเขามันไม่ใช่เพราะมันขึ้นกับเก้า Sword ด้วยอะ บอกเลยว่าสิ่งที่เขาทำหรือการแสดงของเขาภายนอกของเขาอะ อย่างที่บอกอะแม่หมอบอกเลยว่า คนคนนี้ ไม่มีความสุขจ้ะ การที่เหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งหรืออะไรก็ไม่มีความสุขนะเพราะอะไรเพราะต้องแย่งของคุณมา แย่งของคนอื่นมาไง มันไม่ใช่ของตัวเองอะมันไม่ใช่ของเขาเองอะเขาไม่มีความสุขอะ บางคนนี่ถึงขนาดเอาไปนอนฝันด้วยซ้ำหมายถึงตัวเขานะ อ่ะต่อขอใบนี้ ขอใบนี้นะ โอ้โห The Emperor อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ ทำไมเขาถึงไปเอาของของคุณล่ะ ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะ ขึ้นกับ Strength ด้วยอ่ะเขาเป็นคนที่มี เขาเป็นพ่อเป็นจักรพรรดิอ่ะเขามีพลังงานของพระจักรพรรดิอ่ะมันบ่งบอกถึงเขาก็เป็นคนที่ใหญ่ เป็นคนที่มีความสามารถเหมือนกัน เป็นคนที่แกร่งกล้า สามารถแต่เหมือนเขามีอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่ได้มาเพราะใบแรกมันขึ้นเจ็ดไม้เท้าอ่ะ เขาต้องต่อสู้มากว่าเขาจะได้สิ่งนี้มา กว่าเขาจะเป็นอันเนี้ยเขาอาจจะต้องต่อสู้มาเยอะเนี่ย แล้วเผลอๆยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่ยังจำฝังใจอยู่เพราะเก้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหมอทำไพ่ก่อน อ่ะต่อดูซิแล้วมีอะไรอุ้ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะชีวิตเขาก็ดีนะแต่ทำไมเขาถึงไม่ชอบชีวิตตัวเองล่ะ แม่หมอมองว่าเขาไม่ชอบชีวิตตัวเองนะเขามีเก้าสอดด้วย แล้วเขาต้องต่อสู้นะกว่าเขาจะได้สิ่งนี้มาเขาทำมาเยอะนะต่อสู้กับผู้คนหลายแบบหลายหลายหลายอย่างอะ ในสังคมเขานั่นแหละหรือเผลอๆถ้าเกิดเขาเป็นหัวหน้าแก๊งหรือเขาอาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งแต่เขาเด่นในกลุ่มของเขาอะ เพราะใบแรกมันขึ้น7 วานเขาต้องเป็นคนที่โดดเด่นกว่าคนอื่นอยู่แล้วแหละ เป็นคนที่มีความโดดเด่น แต่ไม่มีความสุขนะจ๊ะคนคนนี้ ไพ่เขาดีนะเอาจริงๆต่อไปอะไร The Fool เขาเป็นคนที่เอาแต่ความคิดตัวเองเขาเป็นคนที่แบบ มีความคิดอิสระสูงเป็นคนที่แบบ รักในชีวิตแบบสบายอิสระไม่ชอบให้ขึ้นกับใครไม่ชอบให้ใครมาแบบบังคับอะไรเงี้ยตัวเขาอะเขาเป็นคนแบบนี้ แล้วสิ่งที่เขาจะได้รับมันคืออะไร มันได้รับอยู่แล้วมันมีเก้าสอดเนี่ย อาจจะเป็นด้านความคิดของเขาหรือการที่เขาไปเอาอะไรของคุณมาเขาอาจจะไม่มีความสุขอะ แล้วก็กลัวว่าวันหนึ่งจะมีคนอื่นเห็นน่ะในสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้สองใบนี้มาเนี่ย แบบเดี๋ยวเขากลัวว่าคนอื่นจะมาเห็นน่ะ แล้วเขาเลยพยายามทำตัวให้แบบว่า เป็นเหมือนอันเนี้ยเหมือนอิสระไม่ให้ใครมายุ่งไม่ให้ใครมาบังคับไม่ให้ใครมาวุ่นวายกับเขาอะประมาณนี้แม่หมอมองงี้นะ แต่เขาต้องแข่งขันสูงนะมีแรงกดดันเยอะนะ สิ่งที่เขาได้รับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแรงกดดันในชีวิตของเขาก็ได้นะ แบบว่าไม่มีความสุขอะ อยู่กับสังคมเหมือนอยู่แบบสังคมจอมปลอมสังคมที่แบบว่า ต้องใช้หน้าเข้าหากันประมาณอย่างนั้นนะต้องใส่หน้ากากเข้าหากันอะประมาณอย่างนั้นนะ หน้ากากที่เขาทำคือหน้ากากด้านนี้เนี่ยสองอันนี้เลย เดี๋ยวถ้าพูดไปอีกอย่างก็คือตัวเขาก็เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอยู่ แต่มันมีบางเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเขาอะ เหมือนเขาปิดอะเหมือนเขาปิดเงียบเพราะสองใบแรกมันขึ้นมันบ่งบอกแล้วว่าชีวิตเขามันไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาแสดงภายนอกเขาอาจจะดูดีดูเก่งดูอะไรอย่างเงี้ยแต่จิตใจเขาอะจริงๆเขากลัวเขามีความกลัวอยู่ในใจเขาอะ ไม่รู้กลัวอะไรแต่เราถามว่าคนที่ขโมยผลงานเขาอาจจะเคยเอาผลงานอะไรของคุณไปด้วยซ้ำแล้วกลัวว่าคนอื่นจะรู้ ประมาณนี้หรือขโมยของของคุณไปแล้วก็กลัวว่าที่บ้านจะรู้อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณอย่างเงี้ยนะแม่หมอมองนี้นะ ใบนี้นะ ใบสุดท้ายของแถวเขานะ7ครับอุ้ย เนี่ยเขาเลือกทางของเขาเองอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาเลือกแม่หมอมองว่าเขาอาจจะเลือกผิดก็ได้เพราะ7ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงการเลือกเนาะการเลือกประตูการเลือกเส้นทางของตัวเอง ตัวเขาบางคนอาจจะเลือกถูกนะเพราะมันมีรูปนกแต่บางคนอาจจะเลือกผิด หรือเขาอาจจะเลือกทั้งผิดและทั้งถูก ก็คือชีวิตเขาอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบว่า ไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบว่า คนอื่นมองเขาเป็นแกะดำหรือคนอื่นมองบูลลี่เขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนกลัวบางสิ่งบางอย่างกลัวสิ่งที่เอาของคุณมาเนี่ยแหละกลัวคนอื่นจะรู้ เหมือนเขาเลือกเส้นทางของเขาเองอะแล้วสิ่งที่เขากลัวที่กลัวแล้วสิ่งที่เขาจะได้รับกลัวจะได้รับอะกลัวว่าเขาจะได้อะไรอะเขากลัวว่าคนอื่นจะรู้แล้วกลัวว่าเขาจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับเหมือนตอนนี้อย่างเงี้ย คนคนนี้ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้นะเพราะมีรถตรงกลางด้วยเนาะ แต่จริงๆเนี่ยกว่าเขาจะมาอย่างเงี้ยเขาฝ่าฟันมาเยอะนะเขาทำมาเยอะมาก แล้วทุกวันนี้ยังกลัวว่าตัวเองจะลงมาเป็นกลายเป็นต้องไปอยู่คนเดียวหรือกลายเป็นจะต้องแบบไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขากลัวเลย แล้วก็กลัวว่าคนอื่นจะไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมกลัวว่าคนอื่นจะไม่ได้แคร์เขาเหมือนเดิมแล้วใบสุดท้ายเป็น7ถ้วยด้วยอ่ะมันบ่งบอกเลยว่าตัวเขาอ่ะ เลือกเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่ของ เลือกผิดอ่ะเหมือนเลือกผิดเหมือนเลือกถ้วยผิดอ่ะ เลือกประตูผิดอ่ะช่องอ่ะประมาณอย่างนั้นอ่ะ แม่หมอมองนะว่าคนคนนี้ ไม่ได้มีความสุขตอนเนี้ย สิ่งที่เขาได้รับคือ ความทุกข์ในใจ ความกดดันอยู่ในใจเขาอะ เอาไปนอนฝันด้วย ติดอยู่ ในวงความคิดอะ อยู่ในความคิดที่แบบกลัวว่าคนอื่นจะรู้ กลัวว่าคนอื่น จะไม่รักเขา กลัวว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในสังคมอย่างนี้ กลัวว่าเขาจะไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ย เขากลัว นี่เลยสิ่งที่เขาจะได้รับ เหมือนเป็นทนทุกข์อยู่ในใจเขาอะ จะติดไปยันชีวิตเขาเลยจนวันสุดท้ายของเขาเลยนะ ตอนนี้เขาอาจจะดูมีความสุขเหมือน The Emperor นี่ก็เป็นราชาเป็นพระจักรพรรดินี่ก็จริง หรือเป็นสเตนเนี่ย ดูเป็นคนที่สู้ เป็นคนที่ฝ่าฟันเนี่ย แต่ ไม่ได้มีความสุขจ้ะ คำเดียวสั้นๆเลย มีแต่ความทุกข์ เบื้องหน้าต้องทำเป็นมีความสุข แต่เบื้องลึกในจิตใจเขาเนี่ยโอ้โห โคตรจะทุกข์อะบอกตรงๆอ่ะต่อไปของคุณนะ โอ้โห ใบแรกของคุณ โอ้โห คุณดูนะ เขาได้ไพ่7 วานของคุณได้10 สอด คุณเจออะไรหนักนะ เพราะอะไร เพราะเราถามว่าคนที่ขโมยผลงานคุณใบแรกขึ้นเนี่ย คุณเจอคนคนนี้แหละทำกับคุณอะ เพราะเนี่ยเขาได้ในสิ่งที่เขาได้ไปเนี่ยเขาสู้เอา เขาขโมยของคุณไป เพราะมันขึ้น7 วานแล้วใบแรกของคุณมันเป็น10 สอดอะคุณเจอเขาขโมยผลงานของคุณไปอะ เนี่ยเหมือนอันเนี้ยเหมือนเขาขโมยอันเนี้ยไปเนี่ยเห็นไหม แม่หมอบอกนะว่า ตัวเขาหรือตัวคุณเนี่ยในบางคนอาจจะเกิด ราศีธาตุไฟ เอ๊ะ แม่หมอพูดผิดป่ะราศีไม่ใช่นี่ธาตุไฟไม่ใช่ราศี ราศีสิงห์ ธาตุไฟ เนี่ยไม่เขาก็คุณเนี่ยเป็นธาตุไฟราศีสิงห์ก็ได้ แม่หมอมองงี้นะ นั่นแหละแล้ว ตัวคุณเนี่ยเจอ10 สอดเนี่ยใบแรกขึ้น10 สอดแม่หมอ เชื่อเลยว่าตัวคุณเจ็บอะ เจ็บเพราะความไว้ใจ คุณกับเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนคุณกับเขาเคยอยู่วงสังคมเดียวกัน คุณกับเขาเคยได้อยู่ด้วยกันมาก่อน อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้หรือเพื่อนเก่าหรือครอบครัวคุณที่แบบตอนนี้คุณไม่ได้คุยกันแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ ต่อไปอะไรโอ้เห็นไหม เห็นไหม คุณดูนะไพ่เขาข้างบนเป็น9 สอดของคุณได้10ครับแต่ใบแรกคุณได้10 สอด แล้วคุณเปลี่ยนมาเป็น10ครับอะ ถึงคุณจะโดน10 สอดมาแต่คุณมีความสุขอะ แม่หมอเชื่อว่าตอนใบแรกเนี่ยมันบ่งบอกถึงตัวเขาใช่ป่ะไอ้ตัวคุณใช่ป่ะว่าคุณโดนอะไรมาคุณโดนเขาเอาของคุณไปอะแต่คุณก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปโกรธหรือไปเกลียดอะไรเขาตอนนี้ชีวิตคุณอะในบางคนเนี่ยมีความสุขไปแล้ว ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองไปแล้ว ได้ไปทำงานในส่วนที่ตัวเองอยากทำแหละ คือเหมือนการที่ออกมาจากหรือการที่เขาขโมยผลงานของคุณไปคุณได้เห็นนิสัยของคนคนนี้คุณได้บทเรียนจากคนคนนี้มามันเลยทำให้คุณแบบ เหมือนแบบเปลี่ยนตัวเองเลยจาก10 สอดกลายเป็น10 คัพเลยอะคุณได้2อันติดกันขนาดนี้มันบ่งบอกเลยนะว่าตัวคุณเจออะไรมาเยอะมาก แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับคือความสุขเลยจ้ะ เพราะใบแรกคุณเจอทำมาแล้วใช่ป่ะโดนหนักๆมาแล้วอะโดนความทุกข์มาแล้วอะเป็นถึงขนาด10เลยอะแต่ตอนเนี้ยคุณมีความสุขแล้ว อ่ะต่อขอใบนี้นะ โอ้โหนี่ เพราะอะไรเพราะคุณเข้าใจ คุณเข้าใจในส่วนสมมติว่าเขาทำของคุณใช่ป่ะเขาทำกับคุณแล้วเขาเอาผลงานของคุณไป คุณกลับกลายเป็นคุณเข้าใจเขาอะ ว่าสิ่งที่เขาขโมยของคุณไปหรือเอาของคุณไปเนี่ย เป็นเพราะเขาแบบมีความโลภมีความอยากได้คุณเข้าใจคุณมองต่างจากเขาอะ มองว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยตอนเนี้ย คุณได้บทเรียนจากตรงเนี้ย แต่ตัวเขาอะ สิ่งที่เขาทำกับคุณมันกลายเป็นเหมือนไปทุกข์อยู่ในใจเขาอะ เหมือนเขารู้สึกผิดกับคุณ พูดง่ายๆแต่ตัวคุณอะไม่ได้คิดอะไรกับเขาแหละตอนแรกอาจจะมีความเสียใจแหละ เนี่ยเพราะมันมีตัวนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยคุณโดนแทงหมดเลยอะทั้งเนื้อทั้งตัวเลยอะ คุณโดนหมดทุกอย่างเลยทั้งความคิดการกระทำความรู้สึก คุณโดนหมดเลย10 สอดใบแรกอะ หนักอะ หนักในหนัก แต่คุณผ่านมาได้แล้วคุณมีความสุขแล้วตอนเนี้ยเพราะอะไรเพราะการที่คุณมองต่าง คุณมองกลับด้านคุณมองไม่เหมือนเขามอง คุณมองว่าสิ่งที่คุณโดนอาจจะเป็นเพราะ ชาติที่แล้วคุณไปทำอะไรกับเขาหรือเปล่าแล้วเขาถึงมาเอาของคุณไปประมาณนี้คุณอาจจะคิดแบบเนี้ย คุณมีแนวคิดที่ไม่เหมือนเขา ส่วนเขามีแนวคิดที่แบบว่า <laughs> ทุกข์จ้ะตอนเนี้ยทุกข์ สิ่งที่ได้มามันไม่ใช่ของตัวเองจริงๆอะไรประมาณเนี้ยทุกข์จมทุกข์อยู่ในวังวนความทุกข์ตัวเขานะอ่ะต่อไปของคุณจ้ะโหย ไหมตอนนี้ชีวิตคุณมุ่งแต่การทำงานมุ่งแต่การ ใช้ชีวิตอะ มุ่งแต่การที่แบบว่าใช้ชีวิตให้ดีใช้ชีวิตให้มีความสุข คุณเป็นคนที่มีด้านดำและด้านขาวในตัวนะแต่สิ่งที่คุณเอามาใช้อะคุณอยู่ตรงกลางอะคุณมีทั้งดำและทั้งขาวที่เอามาใช้ ส่วนเขาได้ไพ่อะไรไพ่เดอะเอ็มได้ไพ่จักรพรรดิแต่เขาได้มาจากอะไรล่ะเขาได้มาจากเอาของคนอื่นมา ถามว่าเขามีทั้งด้านดำและด้านขาวไหมเขามีนะ แต่เขาอาจจะเลือกใช้ด้านดำ เพราะคนคนนั้นเขามั่นใจในความคิดของเขาอะเขามั่นใจในการกระทำของเขา เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาได้มา เขาคิดว่ามันถูกต้องอะแต่จริงๆมันไม่ถูกต้องอะเพราะมันมีเลข4ด้วยไหมหมอเพิ่งสังเกต ส่วนคุณเลข7คุณเป็นคนที่ ทำฝ่าฟันแล้วก็ทำใหม่ คือสมมุติว่าโดนเขาเอาไปแล้วใช่ไหมคุณก็ แค่ทำใหม่ประมาณแบบคุณก็คิดว่าไม่เป็นไรก็แค่ทำใหม่ แล้วทำครั้งต่อไปของคุณมันจะไม่ได้เหมือนเดิมมันจะดีกว่าเดิมเนี่ยคือตัวคุณ และสิ่งที่คุณจะได้รับคือ ความสุขไงใบที่2ออกมายืนยันเลยเห็นไหม ถึงคุณจะมีความทุกข์แต่มันก็มีความสุข มาให้คุณ ความทุกข์มันอาจจะบ่งบอกถึง10ศอกมันอาจจะบ่งบอกถึงการได้บทเรียนบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนั้นก็ได้นะ ประมาณอย่างนั้นแต่ไพ่ The Chariot ขึ้นแถมยังเป็นเลข7ด้วยแม่หมอมองว่าคุณทำเยอะนะปัจจุบันนี้คุณอาจจะทำอะไรที่เยอะเยอะกว่าคนอื่นด้วย เยอะกว่าคนทั่วไปอาจจะทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำเลยอาจจะทำงานกลางวันด้วยแล้วก็ทำงานกลางคืนด้วยในบางคนนะแม่หมอมองเงี้ยแต่ชีวิตคุณมีความสุขตอนเนี้ย มีความสุขจากการที่ออกมาจากกลุ่มเก่าๆหรือออกมาจากคนคนนี้ก็ได้ อาจจะมองบางทีอาจจะมีความคิดรู้สึกว่าทำไมถึงไปไว้ใจคนคนนี้คุณอาจจะมีความคิดแบบนี้นะ แต่คุณคิดว่ามันเป็นเหมือนบททดสอบบางอย่างของคุณ อย่างที่บอกเมื่อกี้อย่างที่แม่หมอพูดเมื่อกี้เลยคุณอาจจะมองว่าสิ่งที่เขาเอาไปเนี่ยมันอาจจะเป็นกรรมจากชาติที่แล้วหรือเคยไปเอาของเขามาประมาณเนี้ยคุณอาจจะมองแบบนี้ เหมือนเข้าใจอ่ะต่อดูสิ อีก2ใบนะ ใบนี้จ้ะ อู้เห็นปะมาแล้วจ้ะนี่ประตู สี่เหรียญเห็นไหมนี่ ประตูตอนนี้คุณอาจจะอยู่ด้านนี้ แต่พอคุณข้ามไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวแมลงปอนี่ก็ได้พอคุณข้ามไปเนี่ยเห็นไหมนู่นมีพระอาทิตย์อยู่เห็นไหม บ่งบอกเลยว่าชีวิตคุณมันเหมือน ก้าวออกจากจุดดำๆไปอยู่จุดสว่างจุดใสจุดที่ไม่ดีไปอยู่จุดใหม่ อาจจะบอกว่าจุดที่ไม่ดีก็คือก้าวออกมาจากกลุ่มของคนนี้หรือกลุ่มสังคมนี้ก็ได้ พอคุณก้าวไปอยู่จุดใหม่คุณเป็นสิ่งที่ดีขึ้นคุณมีความสุขแล้วอะ ใบแรกขึ้นอันนี้มันบ่งบอกถึงตอนที่คุณก่อนที่คุณจะมีความสุขเนี่ยคุณเจอมาเป็น10ดาบอะคุณเข้าใจไหม บางทีลูกดวงอาจจะบอกไม่หมอทำไมใบแรกเป็น10ดาบมันเป็นไพ่ไม่ดีแต่ใบแรกมันบ่งบอกถึงอดีตก็ได้ไงคุณเข้าใจไหม นั่นแหละ ต่อจ้ะ แต่แม่หมอมองนะว่าชีวิตคุณตอนนี้มันมีความสุขอะ มันอยู่ ในที่ที่ดีแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวเองใหม่ เผลอๆมันทำให้คุณได้เรียนรู้การมองคนมากขึ้นก็ได้นะ การที่คุณเจอเขาเอาของคุณไปหรือไว้ใจคนอื่นคุณอาจจะไว้ใจคนอื่นให้เอาสมมติเรื่องที่ได้คุณอาจจะไว้ใจว่า ใช้ชื่อคนคนนี้เพราะไม่อยากใช้ชื่อคุณคุณก็กลายเป็นว่าเอาคนนั้นเขาขโมยเอาของคุณไปเอาที่ของคุณไปอย่างนี้อันนี้สมมติเฉยๆนะ มันอาจจะทำให้คุณเรียนรู้การไว้ใจคนก็ได้ ประมาณอย่างนั้นต่อ ดูสิ แต่ไพ่สี่เหรียญมันบ่งบอกว่าตัวคุณอาจจะ เก็บให้ตัวเองแล้วแล้วก็ ก้าวไปอยู่ในจุดที่แบบว่าต้องทำ เพื่อตัวเองได้แล้วประมาณนี้เห็นไหมนี่เฮ้ย5ครับ ใบสุดท้ายด้วยดู คุณทิ้งเห็นไหมอะไรที่ไม่ดีคุณทิ้งไปเลยจ้ะล้มออกไปยังเหลือน้ำ2แก้วแล้วน้ำ2แก้วคุณดูมีผีเสื้อ กี่ตัวเนี่ย1 7ตัวเลข7อีกแล้วเห็นไหม การมุ่งไปข้างหน้า การฝ่าฟัน เขาได้7ถ้วยแต่คุณได้5ถ้วย แต่คุณได้5ถ้วยที่แบบมีเรนโบว์เห็นไหมรุ้งกินน้ำอะเวลาเห็นอันนี้มักจะดีก็คือสดใสอะเวลาฝนตกพอฝนใกล้จะหยุดหรือฝนตกอยู่มันจะมีรุ้งกินน้ำนะมันพูดถึงการเห็นอะไรใหม่ๆ การเปลี่ยนชีวิตใหม่ก็ได้ หรือเปรียบไปในเรื่องเจออะไรไม่ดีมา พอไปเจอใหม่ไปเจอสิ่งที่ดีเลยเนี่ย มีอันนี้ด้วยเห็นไหมโผล่ขึ้นมาเนี่ย พระอาทิตย์ อ่ะเดี๋ยวก่อนมีเสียงแม่หมอก็ไม่ได้ยินมัวแต่พูด <laughs> อย่าว่าแม่หมอนะฟังก็ได้บุญนะคะ เป็นส่วนเสียงสวดของคนอิสลามเนาะ นั่นแหละแม่หมอมองนะว่าตอนนี้ชีวิตคุณอะ การที่คุณเจอที่เขาขโมยอะไรของคุณไปก็ตามจะคนรักที่บ้านเพื่อน หรือแม้แต่ลูกคุณก็ได้อะ บางคนอาจจะโดนขโมยลูกด้วยซ้ำเนาะ สิ่งหรือเงินทองอะ สิ่งที่คุณจะได้รับคือคุณได้รับความสุข ถามว่าชีวิตคุณมันมีเรื่องทุกข์ๆมันมี แต่มันยังเหลืออีก2ถ้วย แล้ว2ถ้วยนี้มันเป็นคำว่า balance ด้วยเห็นไหม คือการเกิดใหม่นี่เห็นไหมผีเสื้อเนี่ย การเกิดใหม่ คุณมีอันเนี้ย แต่ตัวเขายังเลือกเลยเผลอๆเขาเลือกผิดด้วย เขาเลือกไม่ถูกเพราะมันมีตั้ง7ถ้วยของคุณมีแค่5ถ้วยแล้วมันเหมือนล้มไปแล้ว3ถ้วย มันเหลือแค่2ถ้วยที่ให้คุณเลือกแล้ว2ถ้วยที่คุณเลือกมันเป็นถ้วยที่ดีด้วยเนี่ยเห็นไหมมีผีเสื้อ ถ้วยที่ถูกต้อง ถ้วยที่เป็นการเกิดใหม่อย่างพูดง่ายๆเลย เหมือนผีเสื้อกว่ามันจะเกิดเนี่ยมันก็ต้องเป็นดักแด้ถูกต้องก่อนไหมมันจะต้องเป็นดักแด้ก่อนถูกไหมคะนั่นแหละเปรียบเสมือนโต๊ะคูณจ้า แล้วผีเสื้อดูสวยๆทั้งนั้น อ่ะนี่ก็จบแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่หมอก็จะนำไปทำบุญทุกๆสิ้นเดือนเนาะแม่หมอจะแบ่งไปทำบุญเนาะทุกๆสิ้นเดือน แล้วก็ให้แม่หมอมาสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไปมีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ